การวัดอุณหภูมิน้ำแข็ง ซองที่บ่อจะง่ายขึ้นแล้วครับผ่าน Wi-Fi ตอนนี้ผมจำลอง โดยการเอาน้ำแข็งกับน้ำเกลือนะครับมาใส่ผสมกัน อยู่ในแก้วใบนี้ ครับ นี่ครับ ซึ่งอุณหภูมิที่โชว์เมื่อกี้ที่อยู่หน้าจอของตัวแอปโปรแกรมนะครับ จะอยู่ที่ นะฮะ ตอนนี้-11 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวชุดที่เป็น หัวโปรบขึ้นนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิจะเปลี่ยนไป ครับผม เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ10 องศา ซึ่งจะเห็นว่าสถานะตอนนี้ เราสามารถที่จะ เอาหน้าคอนแทคชุดนี้ไปสั่งเตือนลูกน้องได้ว่า เมื่อถึง-5 องศาแล้วนะให้หยุดเครื่องได้ตอนเช้านะครับ ผมจะเอาลงไปนะครับ ผมตั้ง-5 องศา แล้วหน้าคอนแทคชุดที่1จะส่งสัญญาณออกไปเตือน เราไปปรับเป็นเสียง เตือนก็ได้ตอนเช้าอย่างนี้ฮะหรือว่าตอนไหนที่น้ำแข็ง ได้อุณหภูมิบอกครบ-5แล้วอย่างเงี้ยครับรอสักครู่ครับ จะมีจุดสีแดงๆขึ้นตรงนี้ครับ นี่เอาละครับไปดูที่หน้าจออุณหภูมิครับว่าเท่าไหร่ ตอนนี้อ่านได้-6ครับ ก็แสดงว่า ตอนนี้อุณหภูมิบ่อได้แล้ว เราสามารถปิดเตือนลูกน้องให้ไปหยุดเครื่องได้แล้วครับผม